สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาหลีค่ะทุกคนนี่เพิ่งลงจากเครื่องนะคะ ขึ้นเครื่องมาตอนวันตีหนึ่งครึ่ง วันนี้เพิ่งออกมาจากสนามบินสิบโมงครึ่งนะคะ เรียกรถลิมูซีนมา อากาศดีมากทุกคน แบบกำลังเย็นสบาย เดี๋ยวก็วันนี้ก็จะชิลๆกินข้าว กินกาแฟ เที่ยวเล่นนะคะ Thank you. <laughs> มาถึง Airbnb แล้วนะคะ น่ารักอยู่นะเนี่ยนี่ครั้งแรกที่นอน Airbnb เกาหลี อือฮึ
ยืนยัน
มื้ออาหารมื้อแรกครับ
หลังจากไปมาสองร้านแล้วเขาปิด
เพราะว่าวันนี้เป็นวัน
ตรุษจีนแล้วก็วันหยุดเอ่อวันปีใหม่เกาหลีเศร้า
ตอนนี้เราอยู่เมียงดงนะคะทุกคน
มาชิตะ
ตอนนี้กินเสร็จแล้วนะคะทุกคนกำลังจะเช็คบิลแล้ว เกลี้ยงเสียหายไปเท่าไหร่คะสำหรับวันนี้
เฮ้ยพี่โกอึนพี่โกอึนอยู่อเมริกา
อะไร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  ถามว่าวันนี้ซื้ออะไรไปบ้าง
เอออยากเจอโกอึน
ซื้ออะไรไปบ้างลูก ใช่ดิ
The North Face
อย่าตอนนี้กำลังจะกลับไปที่ฮงแดแล้วนะคะทุกคน
ส่วนคนนี้ซื้ออะไรไป Adidas แต่ว่าทิ้งทิ้งกล่องเอาใส่ถุงผ้าเอิม
ขี้เกียจถือค่ะ
เอา
ไปกดกัน เดี๋ยวจะกลับไปฮงแดนะคะทุกคน แล้วก็กลับไปเก็บของแล้วก็เอาไปถ่ายรูปเล่นครับ สภาพห้องของเรานะคะ รอบนี้เราเช่า Airbnb อยู่ตรงฮงแด ใกล้มาก ใกล้ที่สุดแต่ห้องก็จะเล็กนิดนึง
เยอะมาก ใช่คืนละ
ก็คือ ก็คือเนี่ยห้องน้ำแล้วก็เนี่ยเตียงแล้วก็หมดแหละ <laughs>
คืนละสองพันสี่เองมั้ง
ใช่ถูกมาก
เวอร์
แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะไปหาข้าวเย็นกินนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เข้ามาเก็บของแล้วก็อาบนงอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวนี้ออกไปหาข้าวกิน เดี๋ยวไปช้อปปิ้งด้วย มั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวไปเดินเล่น
เออให้เอาพาสปอร์ตไปด้วยไหมเธอ
ทำแท็กใช่
เออจะให้เอาไป
เอาก็ได้นะ
ให้เอาไป
ก็ได้ว่า เหรียญทอง ชีส อร่อย เออวันนี้น่ากินมาก ตอนนี้เรามาอยู่ที่เซเว่นนะคะ มา explore ขนมและเครื่องดื่มต่างๆได้นี่ไป ก็ได้ แล้วเดี๋ยวกลับมาซื้ออีกรอบก่อนจะขึ้นห้องนะคะ แต่ว่าอันนี้มาเป็นรอบ prelim อะไรขายอะไร
พูดใหม่สิ
เมื่อกี้เราไปกินข้าวกันนะ
ไม่ใช่ ไม่มีหรอกอ่ะ
ไม่มีหรอกอากาศที่หนาวเกินไป มีแต่แค่คุณเตรียมพอ เตรียมตัวมาพร้อมหรือยัง กลับเข้ามาแล้วครับ นี่คือสภาพห้อง <laughs> อันนี้อร่อยมาก
โชว์ตะเกียบ
<laughs> อันนี้อร่อยมากมากคนตามไปกิน คือหลังเต่า
Do you mean อ่ะต่อคืออะไร
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ฮะ พรุ่งนี้จะไปไหน
ซังซู หรือซองซูนะ
ซองซู
ซองซู
แล้วก็ไปไปกินกาแฟกินข้าววันนี้
กินกาแฟ
ปิด อย่านะคะเขาเกลียดมาก บ๊ายบาย
อธิบายอธิบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
หลังเตา
เอ้า
โชว์กินเลยโชว์กินเลย